เสด็จพี่บอกเคยเหลียวแลกูเลย
ด่าเขาอยู่เป็น
ก็ใจ
ไห้เราบัดนี้ อุ้ย
กูน่ะมันสมาหัวเราตัวหนึ่งมึงกูจักบอก แล้วมึงบอกคนเป็นเมียคือกูนะกูจะรู้สึกเจ็บปวดสักไหนฮะ ฮะที่มาทุ่มมากูจะรู้สึกเจ็บปวดสักไหน อีไรกับสร้างเนี่ยมึงฟังกูไว้มึงจะคืนมาเป็นพระมเหสีเทียบเทียมกับกูแล้วก็สู้ยังไงซาหนากูก็ไม่ได้หรอกอย่างเช่นมึงไปตายซะ
ที่ตนเพิ่นแหน่ เอา ให้เราพันหัวบัด
กูได้แก้แค้นก็แล้วกูสะใจบังกะมา
พระเจ้าค่ะ
มานี่ เอาอีนี่ไปประหารถ้ากูกลับมายังเห็นมันนั่งอยู่นี่นะโซ่น่ะหักขาดอย่างนี้บ้าง ฮะไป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 มาทางไหนกันไปทางนั้นไปของกูสูไปให้เบิร์ดเนี่ยโซ่เอา หน้ากระเขียวหน้ากระเขียวฮะ
มันแห้งหนาวคือจะว่าสีตัดหำ มันแห้งหก
<laughs> ลาบปากกูละมึง <laughs> น่าไปห้องเจ้า เลย ท่านเท่าสิขาทีเสียดายทว่ามาสร้าง เอาจังสิ
ไง
เก็บปทุมมาไว้
เออ
เราเนี่ย สิเก็บปทุมมาไว้ถ้าผสมสูตรกันไว้ <laughs>
ผสมสูตร
โหดไล่
เมียนอย่างเดียว ส่วนสนมพวกนี้
อ่ะ
ยังไง
เอาไปขาที่ไม่บัด เอี่ยงวะ
คือโหดไล่ใช่ป่ะ
หัว
ตามนี้แหละเดี๋ยวเรา สิลงไปอาบน้ำปะแป้งหอมๆรอน้องปทุมมาของพี่เว้ย <laughs>
โอ้
เฮ้ย
มึงคือสิมากหลายเนาะสละอีนี่เนาะ
เห็นว่า กับว่าไปทั้งนาโบสถ์ พี่หัวคือเราแล้วจับหัวชูฟัง
หัวเป็นได เสียงหัวเป็นตะเคี้ยวให้ มาจัง โอ้ย เอาจังสี่ซะ
แสดงมา
เราหวังว่าเจ้าคงสิบ่เป็นคนลืมบุญคุณคน เจ้าจำได้บ่
จับไม่ยังหรอ
ข้าวสมัย เมียน้อยกับเมียใหญ่เจ้าผิดกัน กับเพิ่นได้ละเคี้ยให้หั่นน่ะ สมัยเจ้าเป็นโรคหนองใน กับเพิ่นให้เงินไปฉีดยาจังเศร้าแหม่ สมัยเจ้าหำโป่ง
หัว
ใส่ลงหำหันใหญ่ๆเอาเป่าจังสี่ตัวยัง กับเพิ่นตัวรักษาเจ้าจังเศร้า
อย่าเสียได้ไหม
ให้ความร่วมมือไป เจ้าไปทูลมเหสีอัคคีเลยว่าเจ้าขาทิ้งหมดแล้ว ปล่อยสิพาพระมเหสีปทุมมานี่ออกจากเวียงวังหมองนี่ไปให้ไกลที่สุด
ท่านมาเนาะ
ถือว่าทำบุญ
โอเคเข้าเปลี่ยนกันอาจารย์ของกระซิบบอกพี่น้องว่าขอไปส่งเจ้ายุรีสอนอยู่สกลนคร
ไป โอ้ แค่เดียว
พูดลาพระเจ้าค่ะ
ไปทุลา มเหสีบ่ต้องห้องต้องให้ไป ผมจันสิพาออกจากเวียงวังแห่งนี้ หนีไปตายเอามินิโตนาผม